ทีละเส้นให้ครบทั้งสี่เส้นให้เรียงกันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามือขวาค่ะ หมุน จับหมุนแบบนี้ แล้วก็เอามือซ้ายช่วยกดด้านบน แล้วก็มือขวาค่อยๆรวบให้ริบบิ้นทั้งสี่เส้นเข้าเป็นแนวเดียวกันค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็หมุนให้ได้ประมาณสองรอบนะคะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้มือซ้ายค่ะ จับสามเส้นไว้ แล้วก็ปล่อยเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาแบบนี้หนึ่งเส้น ทีนี้พอเราปล่อยแบบนี้ แล้วก็ม้วนริบบิ้นไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปสอด แล้วก็สอดช่องนี้เลย สอดช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้น จะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราต้องใช้มือซ้ายช่วยดันตรงนี้นิดนึง เพื่อที่ริบบิ้นจะได้ออกมาง่ายๆ แล้วก็จะได้ดึงง่ายแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นถัดมาเราก็ปล่อยออกมาหนึ่งเส้น แล้วก็ทำเหมือนกลีบเมื่อสักครู่ก็คือปิดไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ โค้งกลับมา แล้วก็สอดไปช่องตรงนี้ ก็มือซ้ายช่วยดันกลีบตรงนี้ เพื่อให้ปลายริบบิ้นออก แล้วก็ดึงง่ายๆถ้าเราออกยากเราก็ใช้ตัวช่วยได้นะคะอีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาดึงจัดกลีบอีกรอบนึงค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็กลับด้านมานะคะ เราจะตัดเศษเส้นนี้ออกค่ะ